ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง
ไทยไทยเม้าทูเม้า ผู้หญิงไม่ดียังมีกระเทยควายมึงเธอชดเชย
อืม ผู้หญิงไม่ดีมีกระเทยเพลงนี้นี่อุ้ยชอบเนาะ
ใคร <laughs> ชอบสิ
โอ้ยเปิดไปแล้วก็คนก็แบบกรี๊ดกราดกัน
มัน มีความเห็นอกเห็นใจของความเป็นกระเทยว่า
ค่ะ อืม
ทำนองว่ากระเทยเนี่ยก็มีหัวใจนะ
อืม
อะไรประมาณนี้พี่ไม่ได้ไปรู้สึกอะไรตรงนั้นหรอกพี่อินจากเพลงพี่ฟังเพลงพี่ก็อินไปหมด
ใช่ไหมอินจากการที่น้องเขาเนี่ยร้องแล้วก็แบบว่า inner มาเต็ม
ใช่
นะคะส่วนใครที่อยากจะฟังงานเพลงอื่นๆเพิ่มเติมนะคะก็สามารถขอเข้ามาได้เหมือนเดิมคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง SMS ของเรานะคะพิมพ์ T1 และส่งมาที่ 4827783 ค่ะ
หรือจะโทรเข้ามาขอเพลงกับทีมงานของเราก็ได้นะครับที่2หมายเลขของเรานะครับหมายเลขแรก 029354483 และ 029354983 ครับ
ทาง Facebook ก็ได้นะคะ search หาได้เลยค่ะที่ thaithai Channel ค่ะ
ครับและช่องทางทางไลน์ครับไทยไทยทีวีนะครับ search หา ID ไลน์เลยนะครับ
นี่ง่ายๆเลยแล้วก็ช่วงนี้เห็นบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าภูมิใจสำหรับคนไทยเราอีกด้วยนะคะ
ใช่นะครับที่เรียกว่าหยิบยกเอาศิลปะวัฒนธรรมหรือหยิบนำความเป็นไทยเนี่ยไปสู่สายตาระดับโลกระดับเอเชียอีกแล้วกับเรื่องราวของดาราสาวคนนี้ครับ
อืม อืม ค่ะ
เขาบอกว่าเก๋มากๆนะครับคุณทับทิมอัญรินทร์หยิบวัฒนธรรมไทยใส่กีฬาไอซ์สเก็ตเตรียมชิงแชมป์ระดับเอเชีย
แม่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งดาราสาวนะคะที่มากความสามารถเห็นบอกว่าร้องเพลงนี่ก็ร้องเพลงเพราะมากนะคะเป็นดารานางเอกก็เล่นได้สองบทบาทแล้วก็อีกหนึ่งบทบาทของเธอคือการเป็นนักกีฬาไอซ์สเก็ตอีกด้วยโอ้สุดยอดจริงๆ
ใช่ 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 โอ้โห สุดๆจริงๆเลยนะฮะความสามารถล้นมือขนาดนี้นะฮะสำหรับคุณ
นะ ค่ะ อืม ทับทิม
ทับทิมอัญรินทร์ชอบเรียกชื่อจริงก่อนชื่อเล่นน่ะ
ค่ะ อืม
อัญรินทร์ทับทิม
ชื่อเพราะเนาะนี่เขาบอกว่าตอนนี้นะคะน้องทับทิมเนี่ยก็ได้ไปฝึกจริงจังนะคะกับกีฬาไอซ์สเก็ตอีกด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเตรียมจะลงแข่งขันนะคะไอซ์สเก็ตเอเชียที่ประเทศมาเลเซียนะคะวันที่
อืม ครับ
7-13 สิงหาคมนี้แล้วค่ะ
โดยคุณแม่เปิ้ลนะครับคุณแม่ของคุณทับทิมเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
เล่ากับ ผู้สื่อข่าวว่าช่วงต้นปีที่ว่างจากงานแสดงเนี่ยนะฮะลูกสาวเนี่ยก็ได้กลับไปเล่นไอซ์สเก็ตอีกครั้งนะฮะหลังจากที่เคยเล่นแล้วตอนเด็กๆแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
เขาบอกว่าเลิกลาไป
อืม
ซึ่งด้วยความชอบส่วนตัวแล้วก็อยากหาประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะลูกสาวจึงตัดสินใจสมัครแข่งขันในรายการไอซ์สเก็ตเอเชียที่ประเทศมาเลเซียรวมแล้ว5ประเภทด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะเรียกได้ว่า ทำตามความฝันนะฮะยังตั้งใจนำวัฒนธรรมไทยเนี่ยไปเผยแพร่อีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
อืม ใช่แล้วค่ะทางคุณแม่เปิ้ลนะคะก็ได้กล่าวอีกว่าทางน้องทับทิมเนี่ยก็จะชอบแนวไทยๆอยู่แล้วมีโอกาสไปทำกิจกรรมเมืองนอกเนี่ยก็อยากจะนำเอาความเป็นไทยของบ้านเราเนี่ยนะคะนำไปให้เพื่อนบ้านได้ดูกันนะแล้วพอเลือกแล้วว่าจะใช้เพลงอะไรนำเสนอแบบไหนนะคะทางน้องทับทิมเนี่ยก็ได้เตรียมชุดนะคะไว้ถึง3ชุดด้วยกันนะคะ
ครับ
นะไม่ว่าจะเป็นชุดลายกนกนะคะ
โอ้โหอันนี้สวยงามมากบ่งบอกถึงความเป็นไทยเลยนะครับพี่ละชอบลายกนก
นี่เป็นภาพนี้ชุดนี้นั่นเองนะคะคุณเป็นชุดลายกนกนั่นเองแล้วต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดมโนรานั่นเองค่ะ
ว่าอ๋อ อ๋อ อ๋อ ดีมาก
นะคะ นี่ก็คือจะเป็นชุดนี้เลยเนาะใช่ไหมคะชุดนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อีกชุดหนึ่งเหรอชุดนี้ใช่ไหม
อันนี้ชุดวีรสตรี
ชุดวีรสตรี
วีรสตรีเมื่อสักครู่นี้
มโนราเหรอ
มโนราชุดสีเหลืองๆที่มีหาง
ค่ะ
นะฮะ
นี่แหละ3ชุดของเรานะคะเรียกว่า เป็นการแต่งตัวที่สวยแล้วก็เข้ากับน้องทับทิมนะแล้วก็ใส่รองเท้าไอซ์สเก็ตเนี่ยดูแบบดูแปลกหูแปลกตาไปมากเลยนะคะ
นะฮะพร้อมบอกได้ว่าแม้ว่า ลูกสาวนะฮะนั่นคือคุณทับทิมเนี่ยจะทุ่มเทเวลาที่ว่างจากงานละครให้กับการฝึกซ้อมอย่างจริงจังแล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คาดหวังกับผลการแข่งขันเพราะว่ามองว่าอันเนี้ยมันเป็นความฝันที่ลูกสาวตัวเองเนี่ยชื่นชอบนะครับแล้วก็ต้องการหาประสบการณ์แต่เพียงเท่านั้นแต่เองแค่นั้นเอง
ค่ะ โดยคุณทับทิมนะคะก็บอกว่าก็ชุดที่นำไปใส่ในครั้งนี้เนี่ยก็คือมี3ชุดที่เราเห็นภาพกันอยู่เนาะชุดแรกนะคะเป็นชุดลายกนกไทยนะคะจากแบรนด์ของสัญลักษณ์นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีชุดโนราประยุกต์นะคะแบรนด์ชีเบตนั่นเองของพี่ป๋องนะชุดนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ยังมีชุดวีรสตรีไทยนะคะแบรนด์เอกมลอีกด้วย
ชุดนี้นะฮะชุดนี้ อันนี้เป็นชุดการแข่งขันนะครับ
ค่ะ สวยนะคือเรียกว่าใส่แล้วเข้ากับทุกชุดนะคะสำหรับทับทิมเองเนาะ
ใช่นะฮะความสามารถล้นจริงๆเลยสำหรับนักแสดงท่านนี้นะครับจะบอกว่าเป็นนักแสดงอย่างเดียวไม่ได้เขาเป็นนักร้องด้วยเธอ
ค่ะ เป็นนักร้องด้วยใช่ไหม
เป็นนักร้องด้วยนะฮะผลงานของเขาเนี่ย เยอะแยะมากมายถ้าย้อนกลับไปปี54หลายคนคงจำได้
หลากหลายค่ะ
ละครเรื่องเหนือมนุษย์ คู่แค้นแสนรัก และที่สำคัญ แม่จ๋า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 แม่มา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 
เรื่องอะไร จริงเหรอเขาเล่นด้วยเหรอ
ธิดาวานอนสาม
อ๋อภาค3ใช่ไหม
ภาคสาม แม่มาแม่มาแม่มาปะปะปะ
อ๋อ ภาค1ภาค2นี่จะเป็นน้องอีกคนนึงเนาะใช่ไหม
น้องอีกคนหนึ่งน้องอีกคนหนึ่งแล้วก็มีนู่นเลยอสูรน้อยเนี่ยตะเกียงแก้วปี
ค่ะ
55นะฮะอายารักษ์ปี56นะฮะทางช่อง7เอามารีเมคใหม่ นะฮะแล้วก็มีปี57ก็จะเป็นยมบาลเจ้าขาอันนี้เป็นละครชุดนะฮะคู่หูคู่เฮี้ยนอันนี้พี่ดู อยู่
ค่ะ
นะฮะปี58นี่เจ้านางจ้ะ
เจ้านางเหรอ
เจ้านาง
นะคะแล้วก็ปี 59 ล่าสุดก็คือจะเป็นฉันทนาสามชาตินั่นเองเนาะโอ้โห
ลีลาวดีเพลิง
นะเรียกว่าทับทิมเนี่ย
นี่
เล่น MV ได้เลยคุณ
MV ลูกทุ่งก็ไม่วายนะจ๊ะ
โอ้นางเล่นเยอะนะ
ของไผ่พงศธรเนี่ยเกือบทั้งอัลบั้มเลยมั้งฉันดูแล้ว
ค่ะ เหรอ
<laughs> สักคนที่เข้าใจเอ่ยยิ่งห่างยิ่งคิดฮอดเอ่ยของไผ่พงศธรน่ะ
เออ ค่ะ
แล้วก็มีของกาลเกตอาสยามอุ้ยตายเลยเยอะอยากเป็นคนที่โดนไอ้ฮัก
อืม
น้องอยากเป็นคนที่โดนไอ้ฮัก
หลายเพลงหลายเพลงนะแล้วก็ยังมีการันตีและตำแหน่งทับทิมของเราด้วยนะคะก็ ปี 2007 เนี่ยได้ตำแหน่งของ Clio Star Popular Vote ด้วยแล้วก็ยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1อุทัยทิพย์
อืม
Freshie Idol 2008 ด้วยนะคะโอ้โหตอนนั้นเนี่ยเรียกว่าเวทีนี้ดังนะแจ้งเกิดหลายๆคนจะ
พี่ใช้บ่อย
น้องเต้ยจรินพรก็ได้จากเวทีนี้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ อุทัยทิพย์อะเหรอ
ใช่
พี่ใช้บ่อย
เป็นคนแรกเลยเต้ยจรินพร
พี่ใช้บ่อย
ใช่ไหม
ใช้ยันแก้มอ่ะ
อืมแล้วความหมายกับเขาฮินนัทเนี่ยก็ยังใช้กันอยู่นะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ใช้ดีแล้วมีประโยชน์มีประโยชน์
ใช้ดีใช้ดี มีประโยชน์ค่ะ
รางวัลศิลปินสังคมไทยปลอดบุหรี่ครั้งที่4นะฮะสาขานักแสดงหญิงปลอดบุหรี่ดีเด่นปี 2556 นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วขอบคุณข้อมูลข่าวกันด้วยนะคะจากเว็บไซต์ของ newlifestyle.com มติชนออนไลน์แล้วก็ IG ของทางคุณทับทิมด้วยนะคะ
ครับผมเรื่องราวข่าวคราวของคุณทับทิมเราต้องส่งกำลังใจให้เขา
อืม ถูกต้องคุณ
ในฐานะที่เราเป็นคนไทยเอาศิลปะ
อืม
เขาเรียกว่าเอามาประยุกต์
ประยุกต์
ในกีฬาไอซ์สเก็ตในเรื่องของการแต่งกายแต่งองค์ทรงเครื่องก็ดีมีชุดมโหรีประยุกต์ด้วยนะชุดสวยมากแล้วก็มีชุดอันนี้ไทยๆหน่อยก็จะเป็นลายกระหนก
ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ไหม ค่ะ อืม
รวมไปถึงอีกหนึ่งชุดเป็นชุดอะไรนะเดี๋ยวนะ
ค่ะ ชุดมโนรา
ชุดมโนราชุดมโนราเอาดีจังเลย
ค่ะ อืม ยังไงก็ตามเชียร์นะคะวันที่
ดีดี
7-13 สิงหาคมนี้กับการแข่งขันของน้องทับทิมนั่นเองนะคะ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าอัปเดตกันหน่อยสิเขาเพิ่งเอาแผ่นเอามิวสิกวิดีโอมาฝากกับสถานีไทยๆของเราไม่ใช่มิวสิกวิดีโอเอาเป็น
อืม อืม ใครอ่ะ ค่ะ
audio มาฝาก
audio มาก่อน
ให้ทีมงานของเราเนี่ยลองฟังก่อนเดี๋ยวเร็วๆนี้จะปล่อยมิวสิกวิดีโอ
ค่ะ
กับเพลงที่มีชื่อว่ามโหรีคีสะอื้น
อืมมโหรีคีสะอื้นหมายความว่าเอ๊ะอาจจะร้องมโหรีแล้วแบบคีเหมือนร้องไห้หรือเปล่าหรืออะไรอะ
โอ้โหเธอล้ำลึกนะ
เดี๋ยวรอติดตามนะรอติดตามในช่วงหน้าแล้วกันนะคะ
ล้ำลึกนะ นะฮะตอนนี้ไปพักฟังเพลงกันก่อนนะครับกับเพลงนี้นะฮะจากคุณชวิน
เออ อืม
เพลงที่ประกอบ
ประกอบละครใช่ใช่ใช่
ละคร แฝดล่องหนทางช่อง7 นะฮะ
เออ พี่จักรชวินใช่ไหมเขาร้องเพอนะ เขาเป็นเจ้าพ่อเพลงหวานอะไรอย่างเงี้ยเอ่อนะคะและตามมาด้วยสาวคนนี้เลยค่ะคุณใบเฟิร์นไมทองคำนะคะกับเพลงเพราะๆเพลงนี้น่ารักน่าหยิกเหลือเกินชมฉันได้นะ
ใช เข้ากับชุดพอดีเลย
เหรอคือชุดนี้ยังไง เออ ทีมงานบอกว่ากรุณานะคะ หันหน้ากลับมานิดนึงอันนี้คุณกำลังแสดงเป็นอะไรคะ
กินนารี
กินนารีอุ้ยนึกว่ากินแล้วก็นอนนะคะ
<laughs> จะบ้าเหรอเธอกินนารีจากแคทอาทิตยาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเมาส์ข่าวกันต่อครับ
กินนารีนะเออ ค่ะ
ไทยไทยคลับ คลับสำหรับคนรักเสียงเพลง